6 กิโล 8 กิโลนะฮะแต่เราไม่กินฮะเรามากิน10 กิโลเลยนะฮะ
ผมว่าไม่รอดว่ะแค่ข้าวเดี๋ยวก็8
มา
กิโลแล้วฮะอันนี้
เพื่อไปเนี่ยไม่เคยมีใครกินคนเดียวหมดในโลกนี้เลยนะไม่ใช่แค่ในไทยนะเขาน่าจะชวนกันมา3 คนนะ
ผมมา4เลย
วันนี้เรา2 คนจะมากินข้าวแกงกะหรี่10 กิโลที่ร้าน Gold Curry นะฮะ
หลังจากพวกเราห่างหายจากการกินจุไปนานนะครับมาดูกันว่าเราสองคนจะทำสำเร็จไหมไปดูกันครับอุ้ย
ไปร้านนี้นะก็ดังเรื่องแกงกะหรี่จานยักษ์อยู่แล้วนะฮะมีตั้งแต่2 กิโล 4 กิโล 6 กิโล 8 กิโลนะฮะแต่เราไม่กินฮะเรามากิน10 กิโลเลยนะฮะมาดูกันว่าจะใหญ่ขนาดไหนดีกว่าไป
โอ้โห
สองคนยกนะ โอ เค หมดไหมบ้าน
ผมว่าไม่รอดว่ะ
มาแล้วนะฮะแกงกะหรี่10 กิโลของเรานะฮะรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
รู้สึกว่ามันใหญ่กว่าที่คิดไว้มากแล้วแต่เราช่วยกันสองคนผมคิดว่าเราน่าจะทำได้นะแค่ข้าวเดี๋ยวก็8
มา
กิโลแล้วฮะอันนี้
ยังไม่รวมน้ำราดกับหมูทอดอีก
เรามาลองจับเวลาช่วยกินเนี่ย
มาเริ่มเลย
เริ่มเลย
ตั้งไว้นี่นะ
โห เฮ้ยแต่อร่อย
อร่อยเหมือนเดิม ผมขอหมูหน่อยนะแต่ควันมันยังขึ้นอ่ะ อร่อยจริง
คือน้ำราดไม่ทั่วข้าวหรอ
เขามีราดเพิ่มด้วยนะแต่พยายามไม่ราด
แต่ข้าวที่ไม่น้ำราดมันจะกินง่าย
ตัวข้าวนี่เปล่าๆก็นุ่มแล้ว
ใช่ใช่ขออนุญาตราดน้ำนะ
อาการเป็นไงบ้าง
ยังไหวอยู่
เพิ่งผ่านไป2 นาทีอะ
แล้วดูเหมือนไม่ยุบเลยนะ
นี่มันใครกินคนเดียวหมดได้โคตรเก่งเลยนะ เพื่อไปเนี่ยไม่เคยมีใครกินคนเดียวหมด
ใช่
ในโลกนี้เลยนะไม่ใช่แค่ในไทยนะคือมันเป็น challenge ที่กินหมดคนเดียวอ่ะ10 กิโลอ่ะได้40,000เลยนะกินหมดภายใน1 ชั่วโมงมั้ง
40,000นี้พอค่าโรงพยาบาลปะ
ค่ารักษาไตอ่ะ
ไม่ถึงโรงพยาบาลหรอกจริงๆ ไอ้เป็นไปได้อยู่มันเป็นไปได้อยู่
เป็นไปได้ครึ่งแล้วเนี่ย ผ่านไป7 นาทีครับตอนนี้
7 นาทีอ่ะ เฮ้ยได้อยู่
มีแววเนี่ยเอาจริง
ได้อยู่
1 ใน 3เลยนะเว้ย
คือเราไม่ได้ challenge อยู่แล้วอะกินเอา content อะช่วยกินเอา challenge มันต้องกินคนเดียวนะกินสองคนไม่ได้ อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งคือความร้อนนะ
คือถ้าคนจะมา challenge จริงๆแนะนำให้รอหายร้อนก่อน น่าชวนเต้ยฟินมาเลย
สี่คนเลยเหรอ
สี่คนเลย
สี่คนง่ายไป
ไม่แต่ไม่ชวนพี่เอกมาพี่เอกเขาจะน้อยใจหรอ
เดี๋ยวชวนพี่เอกมาจบเลย
กูเดินออกจากเฟรมได้เลย
อาการเป็นไงบ้างตอนนี้ผ่านไปแล้ว16 นาที
อิ่มขนาดกินไปขนาดเนี้ยมองไปมองอีกทีก็เยอะ
มันยังเยอะเหมือนเดิมครับ
ใช่
เยอะมากคือน้ำแกงที่เขาให้มา ผมก็ไม่อยากราดเพิ่มเยอะนะเพราะมันจะอิ่มแต่มันก็ต้องราดอ่ะ
ใช่ ถ้าช่วงพีคผมนะผมว่าก็ต้องแบ่งกิน3 ครั้งถึงจะหมด10 กิโลให้ช่วงพีคผมเลยนะเพราะว่าข้าวมันค่อนข้างเยอะและแน่นมากข้าว8 กิโลเนี่ยแบ่ง3 ครั้งรอบละ 2.6 โล 2.6 โลเนี่ยเท่ากับแค่ข้าวแกงกะหรี่4 กิโล
เขาน่าจะชวนกันมา3 คนนะ
ผมมา4เลย
เรื่องสุดท้ายละของแท้
โป้งสายแบก ขอให้หมดโป้งอย่าให้มันเหลืออะไร
หมดแล้วนะในใจในถือว่าหมดยัง ถือหมดแล้วแหละถือว่าหมดแล้วแหละ
หมดแล้วได้ ในจานกูเนี่ยยังไม่หมดโป้ง
ครับไม่เป็นไรครับกินไหมฮะ ใบละอ่อน4 กิโล ยังอ่อนหมดแล้วฮะ32 นาทีฮะพุงกลางเลยก็ถือว่าหมดแล้วนะ
หมดแล้วน่า
ที่เหลือมันเหลือแค่เศษๆแล้วฮะถือว่าพอหมดแล้วแล้วกันนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะคอนเทนต์กินข้าวแกงกะหรี่10
อย่าทำ
กิโลนะฮะอันนี้ผมบอกเลยว่าคนธรรมดาไม่แนะนำถ้าจะมาต้องมากันเป็น20 คนขึ้นไปอะฮะถึงจะกินหมด
ไม่แนะนำอยู่ดีคนธรรมดาสั่งจานปกติกินแต่ว่าถ้านักกินน่ะ ผมว่าต้องมาสัก3
3 คน
หรือไม่ก็4
ใช่ว่าอย่างนี้มันเหนื่อยนะ
เฮ้ยแต่ดูทางนั้น
ข้าวมันเยอะมาก
ขอให้ดูทางนั้นอันนั้นแหละคือเป็นวัยที่เราแบบเริ่มกินจาก2 กิโลแล้วอยากเก่งขึ้นกิน4 กิโลเสร็จปุ๊บไปแข่งกินกลับมากิน6 กิโลอันนั้นคือวัยที่แบบไฟวัยรุ่นไฟแรงเลยนะพอตอนนี้ก็ยังกินจุอยู่แต่ว่าไม่ใช่นักแข่งที่เก่งขนาดนั้นแล้ว
ใช่ฮะถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ใครมีอาหารจานยักษ์ให้ลุงกินอีกก็ชวนไปได้นะครับรอบหน้าผมจะพาไปเยอะกว่านี้
ครับผมโอเคจัดไปครับ
บ๊ายบายครับวัยรุ่นวัยทอง
อร่อยมากบ๊ายบาย